สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคน นะครับ วันนี้ช่องหมีทำได้ก็จะมาแกะกล่องพัสดุนะครับ เครื่องซ่อม จากจังหวัดตรัง นะครับ ก็จะเป็นน้องเขา ทักมาทางข้อความนะครับ ว่ามีเครื่อง iphoneX เครื่องเปิดไม่ติดนะครับ แต่ก่อนจะเปิดไม่ติดเนี่ยจอมันจาง นะครับเขาก็ส่งมานะครับ ก่อนอื่นต้องขอกราบขออภัยทุกๆท่านก่อนนะครับ ที่ทักมาแล้วทีนี้ผมไม่ได้แจ้งว่าให้ส่งเครื่องซ่อมมาในบางท่าน นะครับ เนื่องด้วยว่า บางทีติดงานซ่อมเยอะนะครับ แล้วถ้าผมให้พี่ส่งมาผมก็ไม่ได้ซ่อม นะครับ มันก็จะเป็นเสียเวลาทั้งพี่แล้วก็ผมนะครับ เครื่องก็อาจจะสูญหายที่ผมได้ เพราะฉะนั้นถ้าผมมีเวลา นะครับ ถ้าพี่ไม่ซ่อมซะก่อน ผมก็จะทักกลับไป นะครับ ฝากชี้แจงทุกๆท่านไว้ด้วยนะครับอ่ะเรามาดูกัน นะครับ สภาพกล่องก็แพ็คมาแบบนี้นะครับนี่ มาเราแกะจากด้านนี้ดีกว่าเนาะ นี่ครับ เรามาดูกันเลยดีกว่า นะครับ เครื่องมีความเสียหายอะไรหรือเปล่า นะครับ ผมก็จะเก็บหลักฐานไว้เป็นแบบนี้แหละครับ ว่า ตอนที่รับเครื่องมาเครื่องอยู่สภาพยังไงอะไรยังไง นะครับ ได้ทำคลิปบ้างไม่ได้ทำคลิปบ้างกราบขออภัย อันดับแรกเจอกระดาษสีขาวอวยพรวันเกิดหรือเปล่าไม่ใช่นะครับมา นี่รอบนี้ก็ห่อค่อนข้าง อย่างดี นะครับ แกส่งกับผมมา 2-3 ครั้งแล้วนะครับ เจ้านี้นะครับ เป็นน้องเขา ที่จังหวัดตรัง นะครับ โอเค เราก็ จะมาแกะกันดูเลย นะครับ ท่านใดที่จะส่งก็ส่งมาได้นะครับ ทักมาเลยนะครับ ถ้าผมว่าง ผมก็จะบอกว่าให้ส่งมาเลย แต่ถ้าผมไม่ได้บอกให้ส่งมา ทุกท่านไม่ต้องส่งมานะครับ ถึงส่งมาผมก็ไม่ได้ซ่อมนะครับ สมาชิกครับกราบขออภัยด้วย โอ้โห มายกเคสเลยนะครับ ไอ้ที่มันหายมันจะหายกับเคสนี่แหละครับ เรามาดูกันเลย นะครับ เบื้องต้นเป็นยังไง นี่3 ชั้นนะครับ บรรจุห่อมาอย่างดีเลย โอเค เครื่องลักษณะภายนอกก็จะมีรอยแตก นะครับ นี่รอยแตกอาจจะไม่เห็นนะครับ นี่มันแตกอยู่ตรงนี้ เปิดเครื่องดูก่อนครับ ไม่ติดนะครับ แตก2จุดนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ เรามาดูครับว่าเครื่อง มีการงอหรือเปล่า ขออนุญาตก่อนนะครับ ด้านหลังไม่แตกนะครับแต่เลนแตกนะครับตัวนี้เดี๋ยวไม่แน่ก็จะ ทำเรื่องเปลี่ยนให้ด้วย แกนเบี้ยวนะครับสมาชิกทุกท่านนี่ แกนตรงนี้มันเบี้ยวด้วยนะครับนี่ครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับแต่โดนด้านล่างนี่เบี้ยว นะครับก็ตามสภาพเครื่องน่าจะมีรอยการแกะมาแล้วนะครับดูจากรูน็อตเปลี่ยนสีนะครับก็ โอเค ปุ่มกดได้ไหมเบื้องต้นกึกกึกได้ทุกปุ่มนะครับ โอเค เท่านี้ครับ ที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ผมนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ